สวัสดีครับพบกันนะจาก Autoinfo Online นะครับ วันนี้นะครับผมมาขับ Taxi ของ EVME นี่อันนี้คือ Aion นะครับ เป็น Aion ที่เป็นซีดานรุ่นใหม่นะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ สอง ต่อจาก Aion Y Plus ที่ขายดีมาก ๆ ในงาน Motor Expo ครับ คันนี้ก็คือ Aion ES นะครับ ES Model มันก็คือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีดานนั่นเองนะครับ ซึ่งคันนี้ที่ผมขับอยู่ นี่เลย โลโก้ EVME ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เอามาใช้คันนี้คือรถ Taxi นะครับ ในอนาคตคันนี้จะวิ่งอยู่ในประเทศไทยเยอะมากๆ แล้วก็ราคาดีมาก เป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Aion Y Plus นะ แต่ว่าคันนี้เขาจะมีขนาดความกว้างเนี่ยเล็กลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าความยาวเนี่ยเท่ากับ Y Plus ดังนั้นคันนี้แน่นอนว่ากว้างขวางมาก แล้วก็เมื่อกี้ผมสอบถามมานะครับ รถคันนี้ Aion ES นะครับ เป็นรถที่มีแพลตฟอร์มสำหรับรถเพื่อรถ Taxi นะครับดังนั้นการวางตำแหน่งของการนั่งหรือว่าการขับหรือว่าคนนั่งก็ตามนะ มันจะสบายมากๆเหมาะกับการแบบโดยสารนะครับ ช่วงล่างนุ่มนวลมากเมื่อกี้ไปลองมานะครับอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย Aion ES เนี่ยก็ถือว่ามีความสวยงามใช้ได้นะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชาร์จครั้งหนึ่งครั้งนะครับ วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ตาม เอ็น อี ดี ซี นะ ก็ถือว่าถ้าขับในเมืองไทยเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ใช้ได้เพียงพอนะครับ Aion ES นะครับเขาตั้งราคาสำหรับรถที่เอาไว้ใช้ส่วนตัวนะ เป็นรถแบบป้ายดำที่เราใช้กันเนี่ยก็คืออยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มีการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ แปด ปี สองแสน กิโลนะ แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถ Taxi แบบคันนี้เลย มีการจดทะเบียนเป็น Taxi ฟรีทุกอย่างนะ ราคาก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็การรับประกันเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม โอ้หลายเท่าตัวเลย คือเขารับประกันแบตเตอรี่กับตัวรถนะอยู่ที่ เก้า ปี เก้าแสน กิโล โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชม มันน่าจับจองไหม แล้วก็เนี่ยราคาไม่ถึงล้านกับ body ที่ใหญ่กว่ารถ Taxi ปัจจุบันที่เราคุ้นเคยกันอยู่แหละคันนี้น่าสบายกว่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการผ่อนชำระนะ อยู่ประมาณเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง โอ้โห คือถ้าวิ่ง Taxi นะ แล้วก็หักกับค่าที่ส่งรถไปผมว่าน่าสนใจมากสำหรับ Aion ES ครับ อ่ะ เราไปดูด้านข้างกัน ด้านหน้าก็จะมีความแบบโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะ มี Daylight แบบนี้นะครับ ดูลงตัวมากๆ แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อแบบเน้นเดินทางอ่ะ ก็จะมีความหนาพอสมควรนะครับ เขาใช้ขอบ สิบเจ็ด นะ สองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นรถแบบซีดานที่เราคุ้นเคยกันนะครับ สวยงาม ดูด้านท้ายเขาหน่อย กว้างมากๆครับนี่ผู้โดยสาร ตอนหลังนี่เข้าออกสบายมากเนี่ยกว้างขวางมีแอร์หลังมาด้วยนะครับก็ผมลองนั่งหลังแล้วเมื่อกี้ใช้ได้นะครับก็ด้านท้ายก็มีความโฉบเฉี่ยวแบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของรถไฟฟ้ายุคใหม่ก็จะมีไฟยาวคาดแบบนี้นะครับ ก็โดยรวมก็มีความเป็นซีดานเนาะ สวยงามอ่ะไปดูภายในกันดีกว่าผมขอเป็นผู้ขับแล้วกันเอาละครับภายในต้องบอกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะมีความ คล้ายคลึงกับ Aion Y Plus อย่างว่าแหละเขาเป็นสำนักเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นจอ แอล ซี ดี ข้างหน้าก็จะเป็นแบบอนาล็อก นะครับพวงมาลัยคือปกติมันจะเป็นสามก้านอันนี้มีสองก้านมี multifunction ซ้ายขวานะมาให้นะครับแล้วที่สำคัญเกียร์อยู่ตรงนี้ โหมดเขามีโหมดสปอร์ตนะครับมีโหมดสปอร์ตมีโหมด normal มีโหมด eco แล้วก็ที่สำคัญเบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ตำแหน่งอะไรอยู่ตรงนี้หมดนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยมีมันจะมีสามารถที่จะ ถอนเท้าจากคันเร่งเนี่ยรถก็จะเบรกให้นะครับจนเกือบจะหยุดนิ่งมันจะ ไหลต่อให้สักเล็กน้อยให้เราเหยียบเบรกช่วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของเขาแล้วก็คันนี้ครับถ้าเป็น Taxi แน่นอนมีมิเตอร์เมื่อกี้ตั้งแต่เราขับมาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแล้วนะคุณผู้ชม นี่ นี่สตาร์ทใหม่นี่เริ่มที่สามสิบห้าอันนี้ก็มีมาให้ถ้าใครอยากจะได้ไปเสร็จนี่เราก็ปริ้นไม่เสร็จได้นะครับ ก็สวยงามมีแอร์เป็นอัตโนมัติ ก็ภายในกว้างขวางนะผมเนี่ยตัวไม่ได้ใหญ่หรอกผมอะก็นั่งสบายนะครับ ก็มีที่เท้าแขนเสียดายอย่างเดียวไม่มีที่ชาร์จ wireless charge แต่ไม่เป็นไรช่องชาร์จเขาเยอะมี power outlet มาให้มี ยู เอส บี A เนี่ยสองช่องโอ้โห กว้างขวางเลยล่ะใช้ได้แล้วก็มีป้ายว่างตรงนี้ แจ๋วจริงๆนี่มีกล้องด้วยนะครับกล้องมองด้านหลังนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่า Taxi ยุคใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีกล้องวงจรปิดอยู่รอบคัน ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารนะครับอันนี้ก็ใช้ได้จริงเอาเราไปสรุปภายนอกกันดีกว่าว่าน่าสนใจแค่ไหนครับ เราไปดูที่ชาร์จ Aion อี เอส กันบ้างเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลังซ้ายนะของของรถเวลาจะชาร์จก็อาจจะต้องถอยหลังเข้านิดนึงก็เขาจะให้มาเป็นแบบ มีทั้ง ดี ซี และ เอ ซี เป็นช่องชาร์จแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดชาร์จ เอ ซี เนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาความเร็วสูงสุดในการชาร์จเขาคือ หกจุดหก กิโลวัตต์นะก็ประมาณ หก ชั่วโมงอ่ะถึงจะเต็มนะครับแต่ว่าถ้าชาร์จ ดี ซี เขารับสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์เลยนะเขาบอกว่า ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใน สี่สิบ นาที ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะวิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร แล้วก็ชาร์จ สี่สิบ นาทีเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจมากๆนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้า Aion ES เนี่ยเขาล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคือด้วย character ของเขาเนี่ยเขาเป็นรถที่ไม่ได้เน้นแบบรุนแรงเหมือนรถไฟฟ้าที่แบบต้องแรงไว้ก่อนเขาเน้นการใช้งานถนอมแบตเตอรี่อะถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็คือเหมือนประหยัดน้ำมันอะคือกินแบตเตอรี่น้อยนะครับก็สามารถจะทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลคือฉะนั้นเรื่องความแรงอะไรเขาไม่ได้เน้นเท่าไหร่ก็ หนึ่ง ร้อยสามสิบหก แรงม้าก็ถือว่าจริงๆ เมื่อกี้ออกตัวมากดมันก็เอียดเหมือนกันนะ ก็คือแรงบิดก็ถือว่าถ้าเทียบกับรถน้ำมันก็ขับดีเลยแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่ถูกใจหลายคน แต่สำหรับรถ Taxi อ่ะโอ้ยเพียงพอเหลือเฟือ ผมลองขับแล้ว พวงมาลัยมีความ มีระยะฟรีเยอะหน่อย เพราะว่าเขาเน้นแบบขับสบายใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้คมมาก แต่ว่าด้วยความที่พวงมาลัยเขามีสองก้าน เวลาหมุนพวงมาลัยรอบเฮ้ยมันทำได้ดี อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับ Autoinfo Online นะครับ ในการมาทดลองขับแบบเล็กๆน้อยๆที่ EVMe แล้วก็ Aion จัดมาให้นะครับ ก็ยังไงถ้าสนใจยังไง เดี๋ยว ถ้าเกิดได้ขับแบบจริงจังมาทดสอบอัตราเร่งแบบของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบฉบับเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกัน ยังไงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำงานในช่อง Auto Info สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ